คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้แนะนำให้ทำตาม ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
มาทุกคนกลับมากันอีกครั้งกับ Alien Hunter นะครับวันนี้เรามี point เริ่มต้นนะอยู่ที่ 1,500 point เนาะไปทุกคนก็เดี๋ยววันนี้เป็นไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า มาทุกคนลุยกันเลยครับ โอเค ผม warm ก่อนแป๊บนึง70เฮ้ยถือว่าไม่แย่เฮ้ยโอเควันนี้พวกตัวเล็กๆน่าจะพอมาอยู่นะครับ อ้าวกูชมปุ๊บไม่เข้าปั๊บอะไรเนี่ย สิงโตก็ไม่มา เอเลี่ยนก็ไม่มีชิบหายแล้ว ยังแข็งอยู่อีกเหรอถามจริง โอเคเล่นมาแล้วครับนี่ไงตัว hunter มาแล้วร่างแรก300โอเคอย่างน้อยมันก็ให้ point คืนนะครับผม มาร่างสองร่างสอง ขอขึ้น6เลยอุ้ยมาครับ เรียบร้อยดิโอ้โหได้น้อยแม่งเอ้ยเพราะเอเลี่ยนไปแล้วเมื่อกี้แน่เลยตอนแต่ว่าตอนนี้ก็ได้ที่ 2,500 นะครับ ถือว่าโอเคแล้วนะ มา ทีนี้อยากได้ร่างสามแต่ร่างสามน่าจะยากนะทุกคน โอเคผมต้องยิงอย่างอื่นไปด้วยนะครับผมแล้วก็ยิงร่างสามไปด้วยเนาะ โอ้โหไปแล้วป่ะโอเคไม่เป็นไร ได้ช้างมาครับผมแต่เอเลี่ยนไม่เข้าเลย ดูดิ โอ้โหเอเลี่ยนได้ยากจัดอะเอาคนอื่นยิงติดอีก ผมยิงตั้งนานไม่ติด โอเคงั้นขอตัวนี้ก่อนเลยพี่ทอนไททัน อุ้ยมาครับโอเค ขอวงในนะไม่เอาวงนอกนะต้องวงในเท่านั้นนะเพราะถ้าได้วงในเนี่ยคือสามารถออกได้เลยนะครับ มาดูพร้อมกันเลยว่าจะได้หรือเปล่านะ โอเค1ผ่าน2ผ่านไหม2ผ่านไหม ผ่านว่ะโอเคสวยวงในครับผม โอเคเรียบร้อยครับตอนนี้คือเราแก้แค้นจากรอบที่แล้วแล้วได้กำไรกลับมาแล้วนะตอนนี้อยู่ที่ 4,400 นะครับผมมา งั้นขอเป็นไม่ให้ต่ำกว่า 3,000 แล้วกันนะครับ โอเคร่าง2สวย โอเค 1,500 ตอนนี้ 5,400 แล้ว ตอนนี้ถือว่าเรียบร้อยแล้วนะทุกคนผมสามารถออกเกมได้เลยนะครับเนี่ย 5,000 แล้วเนี่ย โอเคงั้นยิงไม่ให้ต่ำกว่า 4,000 นะ มาร่าง3จะมาไหมถ้าไม่มาคือพอเลยนะครับ มาผมพร้อมกดหยุดเป้าหมายเลยนะ โอเค โอเคดูทรงเอ้าหมูไม่ได้เหรอทุกคนโอเคก็เรียบร้อยครับผมคลิปนี้ก็ขอจบที่ 4,000 แล้วกันนะเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะคลิปนี้นะครับ เฮ้ยขึ้น 4,500 ได้ไหมถ้าขึ้นได้ก็โอเคละโอเค อ่ะก็เรียบร้อยทุกคนคลิปนี้จบที่ 4,600 แล้วกันนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะคลิปนี้งั้นผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะทุกคนในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบาย